สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับวันนี้เรามา เปิดดูนะครับว่ามีตัวไหนมาใหม่บ้างนะครับผม วันนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ Bitcoin ลงนะครับเครื่องราคาลงไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเราก็มาดูเลยตารางของเรานะ ที่เราใช้ประจำ แดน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 นะครับปึ๊บนะครับ นี่ ก็เป็นตาราง ราคากับรายได้นะครับของเครื่องขุด Bitcoin ตอนนี้ D1 เนี่ยผมยังไม่มีราคาที่ชัดเจนนะผมขอคงไว้ราคาเดิมก่อน 360,000 นะครับ DR5 ตอนนี้อยู่ที่ 259,000ก็ยังไม่ลงนะครับยังอยู่ราคาเดิม ส่วน ตัวนี้นะครับราคาลงมาที่ 70,000 นะครับ ตัวของ U1 นะครับ 12TH นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเลยนะครับเป็น U1 ตัวของU1 Plus นะครับตัวใหม่นะครับจากโรงงานเลยนะเดี๋ยว เหมือน dealer จะส่งตัวของวิดีโอมาให้ดูด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อยู่ไหนวะ ก็จะเป็นเครื่อง 12.8 TH นะครับโดยประมาณนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูแรงขุดกันว่าได้ประมาณไหนนะครับ ขอขยายใหญ่ก่อน คงใหญ่ได้แค่นี้นะครับ ใหญ่อีกได้ไหม หายไปเลยทีนี้ อ้าวอะไรนี่ ใหญ่ได้แล้วนะครับ โอเค เห็นกันแล้วเนาะ นะครับ แต่ขอเริ่มใหม่ ตัวนี้ก็ แรงขุดนะครับก็บางทีก็วิ่งไป10 20 กว่าๆเลยแต่ไม่ใช่นะประมาณเฉลี่ยประมาณ12 กว่าๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องขุดนะครับตัว U1 Plus นะครับ ตัวอันนี้เขาบอกว่าเพิ่ง test เลยนะ นี่วางเรียงกัน test เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่จีนนะครับ เป็นร้าน test ของเราที่จีน นะครับ ก็ ในอนาคตนะครับอาจจะมีร้านของเราเองเลยนะครับอันนี้ก็เป็นร้านของ dealer เรานะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอก U1 Plus เป็นตัวใหม่นะครับก็ราคา 70,000 นะครับรายได้เดี๋ยวผมขอ update รายได้ของเจ้าตัว DCR ก่อนนะ DCR รายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าตัวของ ASIC Value นะครับD CR นะครับ ตัวนี้เป็น U1 บวกนะครับ U1 บวก รายได้ตอนนี้อยู่ที่ 417 นะครับ ต่อวันต่อเดือนนะครับ 417 ดอลลาร์ เราก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้ใส่ไป 12.8 นะครับ ตัวนี้ผมให้ไป 12.5 พอนะ เพราะว่าเมื่อกี้ test แล้วมันประมาณนี้นะครับ รายได้ก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ 14,000 15,000 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 7.8 เดือนคืนทุนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือหนึ่ง นอกนั้นก็จะเป็นมือสองนะครับ อันนี้ก็เป็น U1 หรือ U1 Plus นะครับ อันนี้ผสมมา ราคาก็ยังเดิมลงมาหน่อยนะครับ 59,000 นะครับ DR3 มีอยู่ในสต็อกเรานะครับ พร้อมส่งอยู่ที่ 46,000 นะครับ ก็คืนทุนก็ประมาณ 9 เดือนกว่าๆนะครับ แล้วก็ CK5 CK5 มีราคาไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ CK5 ยังไม่ได้ราคาใหม่มานะครับ ก็ เป็นราคาเดิมก่อนนะครับ CK5 รายได้ส่วนรายได้เนี่ยน่าจะเปลี่ยน เดี๋ยวผมขอดู CK5 ให้ก่อนนะ CK5 บางคนบอกว่าในนี้ไม่มีบางรุ่นนะครับ ไม่ต้องดูในนี้หมดก็ได้นะ ไปดู พวก What to Mine นะครับ What to Mine ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก๊อปรายได้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ What Miner นะ What to Mine นะครับ What to Mine แล้วก็ไปที่ Miner นะครับ ก็จะมีรายได้บอกอยู่นะครับ แต่ละรุ่นเหมือนกัน แล้วก็แต่ละผู้ก็มีเหมือนกันนะครับ ในการบอกรายได้อย่างเช่นAntpool viabtc นะครับ ก็ มีส่วนของรายได้บอกอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะ ตรงเวียก็มีนะ นี่เห็นไหม ก็มีบอกรายได้นะครับ ของเครื่องแต่ละตัวนะครับ โอเค กลับไปที่เดิมนะ ซึ่งรายได้มันใกล้เคียงกันแหละ ไม่ต่างกันมากนะครับ Excel นะ แล้วก็ ต่อ 1 TH นะครับ ผมก็ขอใส่ เท่ากับตัวนี้นะครับ คูณ 33 หาร 12 นะครับ โอเค รายได้ตอนนี้ประมาณ 20,000 นะครับ ราคาก็ประมาณ 239,000 นะครับ ลงมาหน่อยนะครับ จริงๆ น่าจะลงไปอีกนะครับ แต่ยังไม่ได้ขอราคาใหม่นะ ส่วน L7 นะครับ ก็ ตอนนี้ล็อต Bitmain จาก dealer Bitmain หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้จาก dealer จีนก็ปล่อยที่ 599 เหมือนเดิมนะครับ ของจาก dealer จีนละนะครับ ออเดอร์ Bitmain เราหมดแล้ว แล้วก็ LT5 นะครับ LT5 มันลงมาหน่อยนะครับตัวนี้ตอนแรกมันขึ้นไป63แล้วแหละนะครับด้วย Bitcoin มันลงนะครับก็เลยลงมานะ LT5 นะครับก็ LT5 ก็ลงมาแต่ว่าผมยังไม่ได้ดูราคาเป๊ะๆน่าจะประมาณ239นะครับ แล้วก็ L3 Refer ก็ลงมานะครับ2อยู่ที่319นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรายได้ยังไม่ได้แก้นะ รายได้เราขอแก้เหมือนกัน รายได้ น่าจะ เดี๋ยวผมขอดูรายได้ก่อนนะครับ รายได้ผมอ้างอิงตาม L7 แล้วกันนะ เดือนละประมาณ 3,733 นะครับ ก็จะใส่เป็น นี่นะครับ อ๋อใส่ลูกน้ำไม่ได้นะครับ ยังไม่จบ ใส่ลูกน้ำไม่ได้นี่ก็ เดือนละประมาณ 120,000นะครับ แรงขุดมัน 9,500 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 120,000 LT5 L3 Plus นะครับก็อยู่ที่ 6,000 กว่าบาท ก็จะอยู่ที่ 4.7.6 เดือนนะครับ มือ2ก็ มือ2ราคาขึ้นนะครับ มือ2กับแพงขึ้นนะเพราะว่า ไม่แน่ใจแต่ dealer ปล่อยแพงขึ้นนะครับ รายได้พอๆกันนะรายได้เท่ากันนะครับ L3 เหมือนกันนะครับแต่คืนทุนก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 7.6 เดือนกับ 6.9 เดือนนะครับ Mini Doge ก็ยังคง step เดิมนะครับก็คือเน้น value นะครับก็คือ ขุดรอเหรียญขึ้นนะครับถึงจะคืนทุนได้เร็วขึ้นนะ เพราะว่าเน้นเสียงเบาเน้นเสียงเงียบนะครับ ก็ประมาณ10 กว่าเดือน แล้วก็มาต่อไปนะครับ S19 Pro อันนี้เป็นราคาเก่าที่มัน น่าจะ ยังไม่ได้ปรับนะครับตอนนี้ จะอยู่ที่ S19 Pro จะอยู่ 409,000 ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับราคาขึ้นนะครับ รายได้ขึ้นไหมเดี๋ยวเราแก้รายได้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวขอดูรายได้ก่อน S19 นะครับตัว 100 TH นะครับง่ายดีนะ ก็อยู่ที่ก็ลงมาหน่อยนะครับตอนนี้ราคามันย่อ ก็ จะใส่อยู่ที่ อ๋อมันรายได้มันขึ้นนะครับตัวนี้มันก็เลยจริงๆเราจะไม่ทำตัวรายได้นานนะ งั้นรายได้มันตกเดือนละ 44,000 นะครับราคามันก็เลยขึ้นนะครับตัวนี้ ก็ 44,000 ก็ไฟ 6,000 อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันไฟที่เป็นเหมืองนะครับ ไฟปกติก็จะเหลือ 34,000 นะครับ ก็จะประมาณ ROI ประมาณ 11 เดือนนะครับ ถ้าไม่ขุดไม่รวมไฟก็ 9 เดือนนะครับ104 ก็ 9.9 เดือนตัวนี้ราคา 104 ที่ราคานี้นะแต่100 TH เนี่ยราคาขึ้นมาอยู่ที่318 31อ๋ออันนี้อยู่ที่ 320,000 นะครับ โทษครับใส่ผิด ตัวนี้318นะครับ ไม่ใช่ 31,000 นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 10 เดือนคืนทุนนะครับหักค่าไฟถ้าไม่หักไฟก็ 7.7 กับ 8 เดือนนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเดี๋ยวผมขอดูโพยนิดนึง ตัว96 TH นะครับจะอยู่ที่ 29500 นะครับก็ประมาณ 10 เดือนเท่ากัน แล้วก็ S19 จะอยู่ 26800 9.4 เดือนจะ เร็วกว่านะครับตัว 90 GH 23900 นะครับ ก็ 8.9 เดือนตัวนี้ก็ถือว่าคืนทุนเร็ว นะครับ T19 อยู่ที่ 22500 นะครับ ก็ประมาณ 9 เดือน 8 เดือนนะครับถ้าเกิดเป็นตัวตระกูล S19 T19 นะครับ ตัว S17 Plus เท่าเดิมนะครับ 190,000 นะครับพร้อมส่งตัว Avalon ตอนนี้ของหมดแล้วเป็น Pre-order นะครับ Pre-order ราคาลงไหม Avalon เดี๋ยว A1246 นะครับ อ๋อลงนะครับลง ตัวนี้จะอยู่ที่ ลงมาอยู่ที่195นะครับ แล้วก็1166 Pro 1166 Pro ลงไปที่159นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจ1166 Pro อ๋อไม่ใช่อันนี้มันตัว81นะ ตัว81มัน เดี๋ยว81ยังไม่ได้ทำราคานะครับ อันนี้ขอกลับราคาเดิมก่อนนะตัว81น่าจะยังไม่ทำราคา ประมาณนี้นะ เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่ง ส่วนตัว S ตัว72นะครับลงมาอยู่ที่72 72 TH อยู่ที่15 72นะครับ15800ตัวนี้หมดแล้วนะครับในสต็อกหมดแล้ว ส่งไปแล้วนะครับ ก็อวารอนจะอยู่ที่8เดือนคืนทุนหมดนะครับ ส่วน L2 ราคายังคงเดิมนะครับ ราคาคงเดิมการคืนทุนก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ 5.8 เดือนกับ 8.8 เดือนนะครับ แล้วก็ T1 เนี่ยมันมีในสต็อกนะครับ T1 เนี่ยจะอยู่ที่ 25,900 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 28,900 พร้อมส่งนะครับ ก็จะ มีของใหม่ด้วยนะ T1 แต่เป็น พรีออเดอร์ นะครับจะอยู่ 30,000 กว่านะครับ อ๋อโทษที 29,900 อ่ะครับผม T1 นะครับ โอเค 29,900 นะครับประมาณ 4.5 เดือน แต่ไฟจริงๆมันไม่ใช่กินเท่านี้นะ ไฟผมวัดได้ประมาณ 2,900 นะครับก็จะประมาณ 6.8 เดือน ถ้าไม่รวมไฟก็ 2.4 เดือนนะครับ A1 Pro ก็ 19,900 นะครับก็คือของใหม่นะครับ ส่วนตัว H9i นะครับก็ราคาเดิมนะ ออกขึ้นมาหน่อยมันจะมี 11,900 นะครับ H9i อันนี้ก็ 8,900 ในสต็อกเนี่ยมันจะ 11,900 เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น P ราคา P อันนี้ขึ้นมาหน่อยเป็น 7,900 ครับ อันนี้เป็น 9,900 นะ แต่ก็ 1.9 เดือนถ้าไม่หักไฟถ้าหักไฟก็เหลือจะ 5.8 กับ 17 เดือน <coughs> โอเคเดี๋ยวมาตัวต่อไปนะครับเป็น Z15 กับ Z15 กับตัวของจริงๆมันจะมีตัว S15 กับ T15 กับ S11 เดี๋ยวผมใส่ราคาให้ด้วย ขอแทรกตรงนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นมือสองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นมือสอง เป็น T15 นะครับ แรงขุดอยู่ที่ 22 ถึง 23 TH นะครับ กินไฟอยู่ที่ 1,800 วัตต์ ราคาอยู่ที่ 30,900 นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 7.7 เดือนนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น S11 นะครับ 20 TH ตัวนี้ 1,500 วัตต์ มันก็ 2 วันเหมือนกัน อยู่ที่ 26,900 นะครับ ก็ประมาณ 7.3 เดือน นะครับ มาพอกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ไปถึง Z15 นะ Z15 ตอนนี้มันจะอยู่ที่ ราคาขึ้นมาแล้วนะครับ Z15 Z15 269,000 นะครับ เดี๋ยวต้องทำรายได้ก่อน เปิดเครื่องไว้นะร้อนลืม ถ้า15ก็ได้610นะครับ ถ้า15รายได้ลดลงมาเหรอ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ โอเค Z15 รายได้ลดลงมานะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ 20,000 ต่อเดือน ราคาน่าจะผิดนะ Z15 เนี่ย น่าจะอยู่ที่ 25 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Z11 อยู่ที่ราคา Z11 ลงมาที่ 49500 โอเค ตัวนี้ก็น่าจะลงมา 4500 นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะมีในสต็อกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เหมือนตอนนี้ Z11 อยู่เฉยราคาได้รายได้ Z มันน่าจะลงนะครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รีวิวนะครับทำราคาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เริ่มร้อนแล้ว เพราะว่าดันเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วไม่เปิดแอร์นะครับ นี่ครับ เครื่องนี้เปิดมา1ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ปกติดีนะครับ 3,100 แต่เริ่มร้อนนะครับ 62 องศาก็ไม่ร้อนมากนะเครื่อง แต่ผมเริ่มร้อนละ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ พอดีรีวิวติดต่อกันนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ลาไปกับเจ้าตัว L3 Plus นะครับนะบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับ